ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ วิเคราะห์บอลอาร์เซนอลปะทะโอลิมเปียกอส 1 ตุลาคม ปืนใหญ่ล่าชัยต่อแชมเปี้ยนลีก อาร์เซนอลเปิดเอมิเรตต้อนรับโอลิมเปียกอสคืนวันพุธที่ 1 ตุลาคมในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกหลังเกมแรกอัดแอตเลติกบิลเบา 2-0 ส่วนทีมเยือนเก็บได้เพียงแต้มเดียวจากการเสมอพาฟอสยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบลีกเฟสอาร์เซนอลจากอังกฤษปะทะโอลิมเปียกอสจากกรีซเวลา 2 นาฬิกาถ่ายทอดสดบีนสปอร์ต 2 สนามเอมิเรตส์ สเตเดียมอาร์เซนอล มิเกล อาร์เตต้าได้ข่าวดีเมื่อกัปตันทีมมาร์ติน โอเดการ์ดกลับมามีส่วนร่วมกับทีมสำรองพิเศษของทีมปืนใหญ่ในวันอาทิตย์ แต่กระนั้นยังคงมีผู้เล่นบาดเจ็บถึง 4 ราย โดยไคฮาแวตโนนี่มาดูเก้และกาเบรียล เชซุสจะไม่สามารถกลับมาลงสนามก่อนฤดูหนาว เนื่องจากอาการบาดเจ็บเข่ารุนแรง ขณะที่ปีเอโรอินคาเปียมีปัญหาเล็กน้อยที่กล้ามเนื้อขาหนีบ และน่าจะพลาดลงเล่นด้วยด้านคริสเตียนมอสเกล่าที่เพิ่งผ่าน 45 นาทีที่ย่ำแย่ที่สุดในสีเสื้ออาร์เซนอลเมื่อวันอาทิตย์ น่าจะหลุดจากตัวจริงเพื่อเปิดทางให้วิลเลียมซาลิบาได้คืนตัวจริง โอลิมเปียกอส โคเซ่ หลุยส์ เมนดิลิบา มีปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บไม่มาก โดยขาดโรมันยาเรมชุกกองหน้ายูเครน และลอเรนโซ ชีปิโอนีกองกลางดาวรุ่งวืดแน่ๆ ตลอดจน 2 ตัวรุกอย่างเรมี่กาเบลล่าและยูซุฟยาซิซีไม่มีลงทะเบียนไว้ในรอบลีกเฟสอย่างไรก็ดียังมีชิควินโญ่ยังได้ลงเล่นในบทบาทหมายเลข 10 หลังทำ2ประตูในสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา รวมถึงประตูชัยท้ายเกมขณะที่ดาเนียล โปเดนอดีตปีกวูฟจะลงเล่นฝั่งซ้าย นักเตะที่คาดว่าจะลงสนาม อาร์เซนอล 4-3-3 ดาบิด รายา เบนไวท์ วิลเลียม ซาลิบา กาเบรียล มากันเยส ริคาโด คาลาฟิออรี มาร์ติน โอเดการ์ด มาร์ติน ซูบิเมนดี้ มิเกล เมริโน บูคาโย่ ซาก้า วิกเตอร์ โยเคเรส กาเบรียล มาร์ติเนลลี่โอลิมเปียกอส 4-2-3-1 อเล็กซานดรอส พาสชาลากิส โลดิเนย พานาโจติส เลสซอส โลเลนโซ ปิโลลา ฟานซิสโก ออเตกา ดานี่ กาเซีย ซานเตโก เอเซ กาเบรียล สเตเฟซา ชีควินโย ดาเนียล โปเดน ยาคุบ เอลคาบี ความน่าจะเป็นของเกม โอลิมเปียกอสทำแสบถึงถิ่นอาร์เซนอลมาแล้วในการพบกันหนก่อน แต่คราวนี้คงไม่ใช่ขนาดเกมเปิดหัวตัวมากกว่ายังได้แค่เสมอทีมหน้าใหม่อย่างปาฟอสแล้วมาเจอทีมปืนใหญ่ชุดแน่นปึกไม่น่ารอดมีแต้มกลับไป ผลการแข่งขันที่คาดอาร์เซนอลชนะโอลิมเปียกอส 3-0 อยู่ยาวซาลิบาสุดภูมิใจยืดสัญญาปืนถึงปี 2030 วิลเลียม ซาลิบาปราการหลังอาร์เซนอลรู้สึกภูมิใจสุดๆหลังสะบัดน้ำมือขยายสัญญากับสโมสรต่อไปจนถึงปี 2030 เรียบร้อยแล้วแถลงการระบุว่าวิลเลียม ซาลิบาได้เซ็นสัญญาใหม่ระยะยาวกับเรากองหลังวัย 24 ปีย้ายมาเมื่อกรกฎาคม 2019 และนับตั้งแต่นั้นเขาลงสนามไป 140 เกมรวมทุกรายการ กลายเป็นเสาหลักในแนวรับของเราซาลิบาย้ายมาจากแซงเอเตียนเมื่อปี 2019 ก่อนโดนปล่อยให้ทีมเก่ายืมตัวรวมถึงนีชและโอลิมปิกมาร์เซย์ก่อนกลับมาอาร์เซนอลในปี 2022 และประเดิมสนามเกมแรกนัดพบคริสตัลพาเลซเกมเปิดซีซั่นเมื่อสิงหาคม 2022 และกลายเป็นกำลังสำคัญในแนวรับนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ในด้านทีมชาติฝรั่งเศสเขาติดทีมชุดใหญ่หนแรกเมื่อมีนาคม 2022 และลงสนามไปแล้ว 28 นัด รวมถึงติดทีมในศึกฟุตบอลโลก 2022 และยูโร 2024 ที่เขาลงสนามทุกนาทีจนถึงรอบรองชนะเลิศ เซนเตอร์วัย 24 ปีเปิดเผยความรู้สึกในการต่อสัญญาว่าผมรู้สึกภูมิใจในตัวเอง เพราะผมเซ็นสัญญาครั้งแรกในปี 2019 และตอนนี้ปี 2025 ผมยังอยู่ที่นี่แล้วต่อสัญญาออกไป ผมมีความสุขมากเลย ผมรู้สึกเหมือนอยู่บ้าน เรามีทีมที่เก่ง เรามีขุมกำลังที่ดี เรามีทีมงานที่เยี่ยม โค้ชก็เหมาะกับผมที่สุด ดังนั้นนี่คือสถานที่ที่ดีที่สุดที่จะอยู่ ผม enjoy ทุกวันเมื่อได้มีโอกาสสวมเสื้อตัวนี้ ผมพยายามทุ่มเททุกอย่าง และตอนนี้ผมจะทุ่มเทให้มากกว่าเดิม เพื่อสโมสรแห่งนี้และแฟนๆ ซาลิบามีข่าวเกี่ยวโยงกับเรอัลมาดริดอย่างหนักตลอดช่วงที่ผ่านมา ซึ่งตรงกันข้ามกับเทรนต์ อเล็กซานเดอร์โนแบ็คขวาจอมบุกชาวอังกฤษที่ตัดสินใจย้ายจากลิเวอร์พูลไปร่วมทัพราชันชุดขาวเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา เทรนต์ได้แชมป์มาบ้างแล้วกับลิเวอร์พูลส่วนผมยังไม่ได้แชมป์อะไรเลย นอกจากคอมมูนิตี้ชิลด์ปราการหลังทีมชาติฝรั่งเศสวัย 24 ปีกล่าว ผมต้องการอยู่ที่นี่เพื่อคว้าแชมป์ ผมรักสโมสรแห่งนี้ ผมไม่อาจย้ายออกจากที่นี่ได้ หากยังไม่ได้ตอบแทนสโมสร ทั้งนี้ซาลิบาลงเล่นให้อาร์เซนอลไปแล้วทั้งสิ้น 140 นัดทำ 7 ประตู ปืนเร่งเครื่องต่อสัญญาซาก้าเป็นรายต่อไป อาร์เซนอลกำลังเดินหน้าเจรจามอบค่าจ้างก้อนโตให้กับบูคาโย่ ซาก้าในสัญญาฉบับใหม่ ซึ่งจะทำให้กลายเป็นผู้เล่นที่รับเงินเดือนสูงสุดของสโมสร The Express สื่ออังกฤษรายงานว่าอาร์เซนอลกำลังเร่งเครื่องอย่างเต็มที่ในการเจรจาต่อสัญญาฉบับใหม่กับซาก้าเป็นรายต่อไป หลังจากประสบความสำเร็จในการต่อสัญญากับวิลเลียม ซาลิบาไปแล้วเมื่อวันอังคารตามรายงานระบุว่าอาร์เซนอลต้องการมอบความเชื่อมั่นให้กับซาก้าว่าเป็นกำลังสำคัญของสโมสรในระยะยาว และมีสัญญาณบ่งชี้ว่าทั้งสองฝ่ายจะบรรลุข้อตกลงกันได้ในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้า ซาก้ามีสัญญาปัจจุบันกับอาร์เซนอลจนถึงปี 2027 เป็นสัญญาที่เซ็นกันเอาไว้ในเดือนพฤษภาคม ปี 2023 ก่อนหน้านี้ปีกวัย 24 ปีแสดงเจตนารมณ์ผ่านสื่อชัดเจนว่าต้องการอยู่กับเดอะกันเนอร์ต่อไป และไล่ล่าแชมป์กับสโมสร ปีกทีมชาติอังกฤษเป็นเด็กปั้นของอาร์เซนอลที่ก้าวขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ตั้งแต่ฤดูกาล 2018 ถึง 2019 จนถึงปัจจุบันลงเล่นไปแล้ว 268 เกม รวมทุกรายการยิงไป 71 ประตูทั้งนี้ตั้งแต่ช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาอาร์เซนอลต่อสัญญากับผู้เล่นทีมชุดใหญ่ไปแล้ว 4 ราย คือกาเบรียล มากันเยส ไมลิสเกลลี่ อีธาน วาเนลี่ และวิลเลียม ซาลิบา เป็นรายล่าสุดสดๆร้อนๆ บทสัมภาษณ์อาร์เตต้าก่อนเกมเปิดบ้านรับโอลิมเปียกอสคืนวันพุธ วิลเลียม ซาลิบาเซ็นสัญญาใหม่ นี่เป็นข่าวใหญ่มีความสุขมาก ยินดีกับวิลลี่ เขาสมควรได้รับสัญญาใหม่นี้อย่างเต็มที่ การมีส่วนร่วมของเขากับสโมสรและทีมในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมานั้นยอดเยี่ยมมาก และผมก็มีความสุขมากที่สามารถเก็บแกนหลักของทีมให้อยู่กับเราได้ มีความกังวลหรือไม่ว่าซาลิบาจะไม่เซ็นสัญญา อาจจะมากกว่าความยาวของสัญญาด้วยซ้ำ มันคือความตั้งใจของนักเตะ คุณสามารถเข้าใจได้ว่าบางคนมีความฝัน บางคนคือการเล่นในพรีเมียร์ลีก บางคนคือการเล่นพรีเมียร์ลีกให้กับอาร์เซนอล อีกคนอาจจะฝันถึงการเล่นในประเทศอื่นให้กับสโมสรอื่น คุณต้องเคารพสิ่งนั้น ผมคิดว่าเราโชคดีจริงๆ แต่มันก็แสดงให้เห็นถึงพลังของสโมสรฟุตบอลแห่งนี้ และแสดงให้เห็นว่าผู้คนรักมันและอยากมาอยู่ที่นี่มากแค่ไหน มันไม่ใช่เรื่องที่เกิดขึ้นโดยบังเอิญถึงแม้ว่าพวกเขาจะมีโอกาสไปที่อื่นแต่พวกเขาก็อยากอยู่ที่นี่ต่อเขามั่นใจเสมอหรือไม่ว่าซาลิบาจะกลายเป็นนักเตะอย่างที่เขาเป็นตอนนี้ผมคิดว่านี่เป็นตัวอย่างที่ดีมากเพื่อจะไปถึงจุดที่คุณต้องการไม่มีเส้นทางเดียวมันสามารถเกิดขึ้นได้หลายวิธีเพราะเมื่อคุณพูดถึงเส้นทางนี้คุณก็พูดถึงการไปเล่นแบบยืมตัวมีหลายสิ่งเกิดขึ้นหลายอย่างที่วิลเลียมต้องผ่านไปรวมถึงสโมสรและผมเองก็ต้องเดินไปพร้อมเขาเพื่อไปถึงจุดที่เขาอยู่ตอนนี้และนั่นคือความงดงามบางครั้งสิ่งต่างๆไม่ได้เริ่มต้นอย่างที่คุณคาดแต่บางครั้งมันกลับเป็นสิ่งที่ดีที่สุดที่จะพาคุณไปถึงเป้าหมายที่คุณต้องการนักเตะของเราที่เชื่อว่าพวกเขาสามารถคว้าแชมป์ที่นี่และมุ่งมั่นอนาคตกับเราพวกเขารู้สึกว่าตัวเองเป็นส่วนหนึ่งของสโมสรนี้พวกเขารู้สึกผูกพันกับมันพวกเขามีความทะเยอทะยานเดียวกับสโมสรและชัดเจนว่าพวกเขารู้สึกมีค่ารู้สึกว่าตัวเองถูกรักที่นี่และพวกเขาต้องการที่จะสานต่อเส้นทางอาชีพที่นี่ซึ่งเป็นเรื่องที่ดีมากผลกระทบจากชัยชนะในช่วงท้ายเกมกับนิวคาสเซิลพลังงานที่ยอดเยี่ยมช่วงเวลาที่คุณเข้าไปในห้องแต่งตัวทุกคนต่างก็ฉลองโดยเฉพาะเพราะด้วยวิธีการและรูปแบบที่มันเกิดขึ้นคุณต้องก้าวต่อไปทันทีและคุณก็รู้ว่าเรามีแมตช์ที่ยากมากในวันพรุ่งนี้กับโอลิมเปียกอสและผมพร้อมสำหรับมันแล้ว ทุกคนฟิตและพร้อมสำหรับเกมเจอโอลิมเปียกอสหรือไม่อินคาเบียและโนนี่มาดุยเก้ยังไม่พร้อมดังนั้นไม่มีข่าวใหม่ส่วนที่เหลือโอเคหมด โอเดการ์ดฟิตพอจะลงตัวจริงหรือไม่เขาทำได้ดีมากกับนิวคาสเซิลเขาลงสนามมาแล้วทันทีคุณก็เห็นความกระหายและความรับผิดชอบที่จะเข้าไปมีส่วนในเกมพยายามเปลี่ยนเกมการตัดสินใจของเขาวิธีที่เขาเข้าไปเล่นกับทุกจังหวะและเขาก็สร้างความแตกต่างที่ช่วยให้เราชนะเกมได้มีแรงกดดันมากขึ้นในแชมเปี้ยนลีกปีนี้หรือไม่เรามีความทะเยอทะยานแบบเดิมคือการเล่นไปทีละเกมและพยายามทำให้ดีกว่าคู่แข่งซึ่งเป็นเรื่องที่ยากมากในการแข่งขันนี้และชนะให้ได้มากที่สุดวันพรุ่งนี้เรามีเกมที่ยากจริงๆเรารู้ดีว่าฟอร์มในบ้านนั้นสำคัญแค่ไหนสำหรับการไปถึงรอบที่เราต้องการและวันพรุ่งนี้เรามีโอกาสเริ่มต้นให้ดีการจัดการสัญญาของนักเตะสิ่งที่ผมรู้แน่นอนก็คือสุดท้ายแล้วต้องมี2หรือ3ฝ่ายที่ต้องมารวมกันเพื่อตกลงและเมื่อทั้ง3ฝ่ายมีเจตนาเดียวกันและความตั้งใจเดียวกันมันก็ง่ายขึ้นที่จะทำให้สำเร็จในกรณีนี้มันเป็นเรื่องที่ดีมากๆอันเดียแบต้าและการสนับสนุนที่เราได้รับจากสแตนและจอร์จครองกี้โดยเฉพาะทำให้สิ่งนี้เกิดขึ้นได้และเรามีความสุขมากที่จะได้เดินทางต่อไปกับพวกเขาการปรับตัวของเอเซ่กับชีวิตที่อาร์เซนอลดีมากส่วนตัวแล้วเขาเป็นคนที่มีบุคลิกพิเศษเป็นคนที่เข้ากับคนอื่นง่ายฉลาดมากผมประทับใจมากกว่าเขาเรียนรู้สิ่งต่างๆได้เร็วแค่ไหนคำถามที่เขาถามและความฉลาดของเขาในการปรับตัวในสภาพแวดล้อมใหม่เคมีที่เขาสร้างกับเพื่อนร่วมทีมวิธีที่เขามีอิทธิพลในเกมในช่วงเวลาสั้นๆที่เขาอยู่กับเราผมคิดว่ามันเป็นสิ่งที่ดีมากสิ่งที่ทำให้แนวรับ back four ของอาร์เซนอลยอดเยี่ยมมากๆอย่างหนึ่งคือเคมีผมคิดว่ามันมีบางอย่างโดยเฉพาะเมื่อเราพูดถึงคู่เซนเตอร์แบ็กที่มันต้องมีอยู่มันต้องมีความตั้งใจความรู้สึกที่จะเล่นเพื่อกันและกันและพื้นฐานคือการปกปิดจุดอ่อนของอีกฝ่ายและเสริมจุดแข็งให้กันและกันนั่นคือความสามารถที่พวกเขามีระหว่างกันและพวกเขาก็พัฒนามันขึ้นมา พวกเขาชอบที่จะเล่นร่วมกัน พวกเขารักกัน และนั่นคือสิ่งสำคัญอย่างมากเมื่อคุณขอให้แนวรับของคุณ สร้างผลงานอย่างที่พวกเขากำลังทำอยู่ในตอนนี้ หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ